โยสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงโปรกันนะจ๊ะเอาละสิ่งที่ผมจะพูดในณบัดนี้ก็คือการบ่นนั่นเองซึ่งโปรแต่ละตัวเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับแล้วอีกอย่างโปรเนี่ยมันก็กวนส้นตีนเราในบางครั้งนะครับอย่างเช่นผู้ชายคนนี้ที่เป็นเหยื่อล่อนะครับเหลือคนสุดท้ายนะครับแต่โดนโปรฆ่าซะก่อน การดูห้องหรือเช็คห้องก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ดูสิแม่งยิ่งก็จับวางมึงเป็นด็อกเตอร์สเตรนจ์ปะเนี่ย แม้กระทั่งการปาระเบิดมึงดู สัตว์ มึงดูแม่งลอยอากาศได้ด้วยโอ้โหนี่มันอะไรวันนี้ มึงดูดิความระดับสูงอือหือ อีผมก็สมน้ำหน้าที่โป๊แม่งไม่มีกระสุน Calm down, calm down, calm down, dude. No, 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 no. I'm sorry. ต่อไปกูแล้วเฮีย ถึงเท้ากูแล้ว โอ้ย ไหนวะ เอ้าไอ้แม่งโปยสัตว์เออ มึงดู มัน มันขี่รถมายิงกูได้ยังไงเพราะมันเป็นซูเปอร์แมน กล้วย ไม่ ตัวเดิมเลย และนี่ก็คือโปรอีกตัวหนึ่ง มึงดูความไวนี่สิ มึงดู มึงดูมัน มึงดูมันโอ้โหมันโปรนี่หว่า สัตว์ ก็วันนั้นเราจะรักกันเย่แบแบอ๋อ no โอ้แบแบแล้วคุณเคยเห็นโปรแม่งดัก อยู่ airdrop หรือไม่คุณก็ดูผมซะ
ต้าอย่าเพิ่งลงนะต้า
จดจำ และระวังด้วย ไอ้เหี้ย โอ้มีประเด็นกูลงก่อนเลยสัตว์ กูตายแล้วตาไปไป ไอ้เหี้ยมันโปรอีกแล้วสะเรอ และนี่ก็คือโปรที่โคตรพ่อคุณแม่สามัคคี โอ้โห มัน นั่นแหละคือทั้งหมดที่ผมเล่าเรื่องมานะครับ ถ้าหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะผมขอถามคุณผู้ชมหน่อยว่าคุณเคยเจอโปรแบบไหนบ้างอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ